วิธีใช้งาน MagikTuch ลิฟต์ไร้สัมผัส เราสามารถใช้งาน MagikTuch ด้วยวิธีง่ายๆใน 3 ขั้นตอน 1. เมื่อผู้ใช้งานเดินเข้ามาภายในลิฟต์โดยสาร ให้สังเกตว่าตำแหน่งเลขของชั้นที่ต้องการไป บนแผงปุ่ม MagikTuch อยู่ทางด้านซ้ายหรือขวามือ 2. หากปุ่มของชั้นที่ต้องการไปอยู่ฝั่งขวามือ ให้ใช้หลังมือขวา แต่ถ้าปุ่มอยู่ฝั่งซ้ายมือ ให้ใช้หลังมือซ้ายบังเหนือปุ่ม MagikTuch เฉพาะชั้นที่ต้องการ โดยเว้นระยะห่าง 2-3 เซนติเมตร 3. เมื่อรังสีอินฟราเรดจากตัวเซ็นเซอร์ ตรวจจับมือที่บังเหนือปุ่มได้แล้ว ลิฟต์จะรับคำสั่ง โดยรอบปุ่ม MagikTuch จะแสดงสถานะไฟสีเขียว เพียงเท่านี้ ลิฟต์จะเคลื่อนที่ไปยังชั้นที่ต้องการ ข้อควรระวัง หากมือหรือแขนบังเหนือปุ่ม MagikTuch มากกว่า 1 ปุ่มในเวลาเดียวกัน ระบบจะไม่สั่งการ เนื่องจากระบบมีการออกแบบเพื่อลดความผิดพลาดในการเลือกชั้นที่ไม่ต้องการ